ชาวเน็ตแห่แชร์ภาพ พี่เข้นอนตายอืดเหนือน้ำ งานนี้เจอคอมเมนต์พีคสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่มีคนแห่แชร์กันเป็นจำนวนมากสำหรับภาพจระเข้ตายอืดเหนือน้ำจากเพจรักสุราษฎร์ธานีที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 26 มีนาคม โดยระบุข้อความว่าพบจระเข้ลอยขึ้นเหนือน้ำคาดว่าจมน้ำมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 วัน เมื่อส่องคอมเมนต์จึงเห็นว่าชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าจระเข้ตัวนี้ตายได้อย่างไร งานนี้จึงเกิดข้อความฮาฮาพีคๆตามมาอย่างมากมาย ไม่รอช้าตามไปชมคอมเมนต์เหล่านั้นกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ